ชีวิตสดจริงสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปตามความรู้สึกของการที่เจียนกลับจากเชียงหมุยนะครับ และก็เดินทางเข้ากรุงเจนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิเจียนจับจากเจียงหมุยแล้วเจียนก็ไปอับรัชนะครับ เอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับคนที่ถ่ายหรืออยากจะถ่ายตัวเองหรือทำคอนเทนต์เนี่ยมันยากชิบหายเลย เจียนก็รู้นะครับว่าสำหรับคนที่มันยากมันโคตรยากสำหรับโคตรง่ายโคตรง่าย แต่เจียนมีวิธีนำเสนอครับว่า เราทำอะไรอ่ะเราถ่ายตรงนั้นแหละ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ เขียนแผนเลย เขียนแผนในจุย ตั้งแต่เราสตาร์ทสถานที่ครับ เจียนอยู่ที่สถานที่รถไฟเชียงหมุย เราไปดูวิธีการขั้นตอนกันว่า การขึ้นรถไฟเชียงหมุยทำยังไง 1. ซื้อตั๋ว 2. จะต้องมีบัตรประชาชน 3. จะต้องมีเงิน 4. ถ้าคุณจะโอน สถานีใหญ่โอนได้สแกนได้ แต่สถานีเล็กคุณต้องสแกนไอ้ระบบ True Wallet เท่านั้นนะครับสวัสดีครับเราไปดูกันเลยเอาละครับเจียนก็มาถึงที่สถานีรถไฟก็เห็นหอนาฬิกุยนะครับนี่เข้าไปซื้อตั๋วกัน มีนักท่องเที่ยวจีนเจ้านะครับบริฮีไปเอามาซื้อวันนี้ได้ตั๋วชั้น3นะครับได้บอกว่าเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่เหลือนะฮะไม่เหลือซาสนะครับซื้อตั๋วเนี่ยต้องมีบัตรประชาชนนะครับ เราก็จะเข้าไปซื้อตั๋วนะครับคือก็ถ้าไม่มีบัตรประชาชนหรือหยิบไม่ทันก็พาสปอร์ตเลยนะครับเพื่อนๆสามนี้ก็ไม่เต็มนะพี่เนาะเราซื้อไปแล้วเราก็ไปนั่งตรงไหนก็ได้ไหม
มีหมายเลขที่นั่งให้
อ๋อ
เช็คตั๋วนะ
ครับ
เชียงใหม่บางนาค102รถเร็วเดินทางวันที่ 20 นะครับ รถออก6 โมงครึ่งเช้าเวลาถึงคันที่นั่งและที่นั่งราคาเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับพามพามพามไปแล้วเพื่อนๆชันชาลาที่3นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีที่นั่งมีหลายเลขที่นั่ง แต่ว่าผมก็จะแบบว่าลันลานั่งไปเรื่อยไปเชื่อนะครับสปริคัชกินอะไรก็บอกได้เลยนะครับ ว่าซื้อจากที่นี่ได้เลย เพราะว่าถ้าขึ้นไปบนรถไฟคุณจะจ่ายค่า location จ่ายค่าสถานที่ นั่นหมายความว่าราคาของก็จะแบบว่าแพงกว่าไม่อยากบอกว่าแพงเลย มันเป็นค่าใช้จ่าย คุณนั่งอยู่บนรถฟรีคุณไม่ได้อยู่บนพื้นดินทั่วพุย เพราะนั้นสิ่งที่คุณต้องชาร์จก็ไม่ว่าจะเป็นอาหารหลักอาหารรองหรืออาหารตา คุณมีราคาที่ต้องจ่าย และโดยเฉพาะชอนชีค่าครองชีพโคตรบาริฮีนะครับสปริคัชเป็นเจนอันนี้คันที่9 เหลือเชียนก็คันที่พาชนะครับคันที่พาช คันที่แพทเลขที่45เดี๋ยวเราก็ขึ้นไป นี่แหละครับคันที่แพชโอเค นี่คันที่9อันนี้คันที่แพทโอ้โห MP กู
ป้องขึ้นมาดิ
นี่ นี่นะคันโอเค โอ้โหนี่ก็เป็นคันที่เจชนะครับโคตรล้นอ่ะผมอาจจะมานั่งตัวนี้แหละ อย่างล้นอ่ะ บดีฮี ดูดิครับดูความเป็นเบาะเลยนี่คือนอนได้สบุยเลยเห็นปะ มันไม่เหมือนกับของเราเลยอ่ะที่แบบว่านอนนั่งได้แบบว่าสองคัชแล้วแบบตีบตีบตันตันอะไรอย่างเงี้ยประมาณฮีเลย มีพัดลมแบบว่า อากาศดีนะครับยังไม่ร้อนใช่ไหมนะครับมาดิเคชคือชั้นสอง ชั้นสองพัดลมนะครับดูนะ เห็นไหม โอ้ รอบนี้มันดีว่ะ ดูดิ เราทาง ไงเพื่อนๆมาดิฮีนะ Oh my gosh บัตร permission เลยนะครับสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีปลายทางครับสวัสดีครับ
หลังจากนั่งได้ไม่นานนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วนะครับเราก็มีหน้าที่ที่การแสดงตนว่าเราเป็นคนที่ซื้อราคาตั๋วขึ้นมานั่งนะครับก็ส่งให้ท่านท่านก็จะมีกิ๊กครับนี่เราจะได้ยินสมัยตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
แล้วก็ตรวจตั๋วไปเรียบร้อย
หลังจากนั้นไม่นานนะครับเราก็จะได้เห็นกรองคาราวานนะครับกับการค้าขายซุปเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่บนรถฟุยๆนะครับผมโคตรชอบแล้วก็อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้อยากได้ยินเสียงชอบเห็นแล้วก็ชอบชิมนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหมูทอดและแน่นอนนะครับผมขึ้นมาเชียงใหม่เนี่ยจนกลายเป็นเจ้าประจำที่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดี ราคาก็ค่อนข้างร่วมสมัยนะครับค่อนข้างที่จะก็มีค่าใช้จ่ายสูงหน่อยเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆเนี่ยถ้าหากมาไม่อยากจะมีค่าใช้จ่ายมากก็ซื้อก่อนขึ้นสถานีแล้วกินให้เรียบร้อยแต่มาจนถึงจุดนี้ผมว่ามันคุ้มจ้ามากเพราะอะไรครับเพราะมันคือการเดินทางและการบันทึกเรื่องราวของตัวเราที่จะเกิดขึ้นซึ่งเราไม่ต้องออกแบบไม่ต้องวางแผนหลังจากนั้นเจนก็เดินทางมุ่งหน้าไปสู่ปลายทางนะครับแล้วก็ถ่ายบรรยากาศมาแล้วเจนก็จะไม่ลดเสียงเพดานบินลงนะครับเพราะว่าชอบเสียงแบบ feel สดจริงครับชีวิตสดจริงให้ดูเพื่อนๆท่านไหนที่มาถึงจุดนี้แล้วเพลิดเพลินไปกับการดูก็ดูไปแล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากไปกว่าเสียงของลมขี้เหล็กและก็เสียงของอะไรก็ได้ที่จะเกิดขึ้นในจากนี้ไปครับสวัสดีครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถทำคลิปง่ายๆ สั้นๆ ได้ด้วยตัวเองตามขั้นตอนที่เจียนว่านะครับ ก็คือ 1กำหนดแผน 2 แล้วก็ไล่ตาม schedule 1 2 3 4 ตามลำดับขั้นตอน จุดหมายปลายทางของเจียนนะครับ มันยังไม่สิ้นสุดเพราะเจียนยังไม่ตุยยังไม่สู่ขิตนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อ ตั้งข้อสังเกตหรืออะไรก็ตามที ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ไลค์กดแชร์ กดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะกลับเข้ามาหากันได้ แล้วมาถามเจียนว่าจะทำยังไงถัดไป เอามาแชร์กันมาคุยกัน แล้วเผื่อเราจะได้มีคลิปดีๆ ส่วนตัวตามสไตล์ของตัวเราเอง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาครุย สำหรับวันนี้เจียน ก็ขอให้ทุกคนดูคลิปได้ด้วยความสนุกสนานเฮฮาและปาร์ตี้เด้อ